จะทำยังไงให้คนไข้ของเราเนี่ยสวยครบทั้ง สามร้อยหกสิบ องศา ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หมอนกยูงนะคะ เป็นตัวแทนจากทีมแพทย์ของ IDL Hospital และ IDL Clinic นะคะ เข้าร่วมงานอัปเดตเทรนด์ความรู้นะคะ เทรนด์ใหม่ตัว Skin สามร้อยหกสิบ ของบริษัท Allergan Aesthetic ของประเทศไทยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นโปรแกรมการฉีดงานผิว ที่จะทำให้เราเนี่ยสวย สามร้อยหกสิบ องศาเลย โดยจะเป็นการ combine product ค่ะ คือการใช้ toxin การใช้ตัวกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน และการใช้ฟิลเลอร์งานผิวนะคะ หลังจากที่เราได้ไป hands on นะคะ เทคนิคใหม่จากตัว Skin สามร้อยหกสิบ กันนะคะ ก็ทำให้หมอนะคะมีความมั่นใจมากขึ้นในการที่จะนำผลิตภัณฑ์ทั้ง สาม ตัวนี้นะคะ มาปรับใช้ร่วมกันเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ให้เราผิวสวย สามร้อยหกสิบ องศาตามแบบฉบับของ Allergan กันค่ะ ถ้าอยากรู้นะคะว่าผิวสวยแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเป็นยังไง ก็แนะนำว่าเข้ามาเจอกันได้ที่ IDL Hospital และ IDL Clinic ทุกสาขานะคะ